มันมีมุมเยอะแยะให้เปิด
ค่ะ
มันที่เยอะแยะมันต้องให้เราเดินผ่านซอกอ่ะ
แอนน่ะออกสบายทำไมไม่สงสารพี่โก้
นี่เขาจะนอกจากรถที่เราจะรีวิวเนี่ยเขายังมีรถแบบนี้
ค่ะ ให้คุณเลือก
ให้ได้เลือกนะครับมี Civic มี
ใช่ค่ะ
City มี Vios มีตาโต อี เค ฝั่งนู้นอนาคต Top สิบ จะเหมาหมดตลาด
ใช่ค่ะ
ทำรถหมดเลย ยึดไปของเรา
ของเราใช่ไหม
ของเรา
สโลแกนเขาคือ
เนี่ยมึงถามจนเจียนกูก็ต้องหันไปอ่านเนี่ย รถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมการันตีคุณภาพโดย
รถสวยคุณภาพดี ค่ะ
คิว เอ คิว ซี
ใช่ค่ะ
รถชนรถลายเอาสไลด์กลับมาคืนได้เลย ท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านก็เราสไลด์ไปให้ส่งท่าน
ค่ะ
นะคันต่อไปเป็น Mazda CX-5 คันนี้วันนี้ต้องถาม ซอคนนี้เลยเขารู้ข้อมูลดีสวัสดีอีกครั้งครับท่าน
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
Luxury อีกแล้ว อันนี้เป็นแนว จริงๆอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจผิดนะ
ค่ะ
รถอย่างรถอย่าง Fortuner อย่างเขาเรียกว่า
อืม
พี พี วี แบบนี้ผมเรียกว่า เอส ยู วี ถ้าตาม segment ของมันนะ
ค่ะ
เอส ยู วี
เอส ยู วี
นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเอาตามรากศัพท์ของ เอส ยู วี มันก็ยังไม่ใช่อีกเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
อ่ามันมันใน เอส ยู วี มันก็จะแบ่งเป็นใยแมงมุมอีกว่าเป็นแบบไหนอีก
ค่ะ
คันนี้คือ Mazda
ซี เอ็กซ์ ไฟว์
ซี เอ็กซ์ ไฟว์ มันใหญ่สุดยังมันมี ซี เอ็กซ์ เจ็ด อีกไหมไม่แน่ใจนะ
ถ้าที่ไทยไม่เห็นเท่าไหร่ใช่ใช่
นี่มันใหญ่สุดแล้วใช่ไหมใน Mazda ราคาออกโชว์รูมแพงมาก
ล้าน กว่า
แพงมากคันนี้เครื่องยนต์เป็นเบนซินหรือดีเซล
เป็นดีเซล
เป็นดีเซลนี่เป็นไง
ใช่ เป็นตัว minor change ข้างหน้าปี
สุดยอด ตัวสุดท้ายเครื่องดีคือท็อปละ
สองพันสิบเจ็ดใช่ใช่ ท็อปสุด
ท็อปที่สุดแล้วของ Mazda มี มากับล้อโต แล้วจะบอกให้ว่า
แน่
ขับรุ่นนี้ท่านต้อง
ต้องอะไรคะ
ต้องบอกท็อป สิบ เลยอันนี้พูดต่อหน้าซ้อเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมดูยางให้ท่านเลย เดี๋ยวให้ซ้อจัดยางให้ใหม่ถ้าท่านไม่ต่อราคา
ใช่
ค่ะ
นี่
เปลี่ยนให้อยู่แล้ว
ถ้าท่านไม่ต่อจะเป่ลี่ยนยางให้ใหม่เลย
นี
เพราะหาเบอร์โคตรยากเลย ไอ้รุ่นนี้หาเบอร์ยากมันต้องเป็นเบอร์ recommend ของมัน
ค่ะ
ผมเคยมีญาติใช้อยู่แล้วใส่ยางที่ไม่ใช้ไซส์มันโอ้โหวิ่งไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้
ต้องไซส์มันเลย
อ่า
นะคันนี้ปีอะไรครับซ้อ
ปีสิบเจ็ดจ้ะ
ปีสิบเจ็ด
มือเดียว
รถรถสามปี
เป็นมือเดียว
มือเดียว
ไม่ผ่านไฟแนนซ์ด้วย นี่
เงินสด ขออนุญาตดูเลย
ค่ะ
ซอพูดแต่ผมไม่เชื่อหรอกมันต้องดูด้วยตาเราเอง ก่อนจะดูรอบคันเราดูคานน่งคานหน้าตามความคิดของท่านผู้ชม ที่ว่าเฮ้ยรถสวยไหมมีโดนหรือเปล่า
ได้ได้จ้า
นู่นนี่นั่น Sky Active Technology ไม่มีขยับเลยว่ะน็อตอะ น็อตไม่มีขยับเลยอะ
นี่ เออ มาร์คทุกจุด นี่เข้ามาร์คอยู่
น็อต ไม่มีขยับเลยอะแอนลองก้มไปดูข้างในเยอะๆแล้วเออ ไม่แห้งสวยไหม
มันก็ยังไม่มันสวยอยู่เราสวยอยู่
สวยสวยสวยรถสวยมากนะครับน็อตไม่มีขยับเลย
ค่ะ อืม
สวยงามคานนี่ดูดิดูดิ
ค่ะนี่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 
แสดงถึงว่าไม่เคยแม้กระทั่งจะทำสีกันชน
ใช่
ค่ะ
คือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เวลาท่านผู้ชมดู เวลาผมรีวิวเต็นท์รถเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีทำสีกันบ้างโห
ค่ะ
เต็นท์โกหกเปล่าพิธีกรมั่วเปล่าเฮ้ยไอ้คำว่าชนของเราเนี่ยมันต้องชนหนัก
อืม
ใช่
ไอ้ชนมอเตอร์ไซค์ชนเสา
เฉียวนิดนึง
ฝาก็กันชนต้องทำสีไอ้นั่นนะเขาเรียกว่า
นี่เขาไม่เรียกว่าชน
ต่อไป
จริงๆมันก็เรียกว่าชนนั่นแหละแต่ว่ามันมันอีกแบบหนึ่งมันมันมัน
ค่ะ มันไม่ชนหนัก
อ่า
มันเป็นพื้นฐานของการใช้รถอ่ะ
ใช้คำว่าเฉียวดีกว่า
เออ
เออเฉียวดีกว่า มันโดนนิดนิดหน่อยหน่อย
อยู่ดีแม่ผมจอดรถอยู่แม่ผมเอาที่โกยขยะ
เป็น
เฉี่ยว
เฉียว
สี
ไปลอยมันก็ต้องทำสี
ไปอ่า
ใช่
แล้วท่านก็จะตีว่าเฮ้ยกันชนมันทำสีมา
อืม
แล้วรถต้องชนมัน ใจเย็น calm down กันหน่อย
<laughs>
บางทีมันต้องมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ใช่
เออนะครับเพราะฉะนั้นดูโดยรวมผมดูโดยรวมท่านผู้ชมสีสวยอยู่แล้วสีนี้ผมว่าสียอดฮิต
ใช่ค่ะ
ของ Mazda สีเทา metallic ผมเรียกอย่างนี้นะเทากัน metallic สวยงามดูรอบของเส้นสายดี
เป็นไงพี่โก้
ข้างหลังเป็นไฟฟ้าไหม
ลองเปิดค่ะลองเปิด
ไม่ไฟฟ้าเว้ยคันนี้รุ่น
ไม่ไฟฟ้าค่ะ
รุ่นนี้ไม่ไฟฟ้าเว้ย เออมีถาดรองกันของนะครับถาดนี้สำคัญ
ทำไมคะ
ถ้าไม่มีถาดนี้เวลาวางอะไรก็กลิ้งชิบหายไววอดหมด
อืม
ถ้ามีถาดนี้จะมีขอบแล้วมันไม่ลื่นนะครับแล้วก็เวลาดู ผมดูให้ท่านผู้ชม
สวย
ไม่เคยแกะมาใช้เลยอะ
ไม่เคยแกะเลย
เออพี่ดูดิ ยัง mark ตรงเป๊ะอยู่เลย
มาตรงมาเลยนะ
ไม่แกะเลยยังเก
รองพื้นซีล
นี่
ซีลยังสวยอยู่
อุปกรณ์ยังครบนะคะ
ไม่เคยเปิดอะ
ไม่เคยเลย
ถ้าเคยเปิดเนี่ย คนอย่างผมพวกรู้มากเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอาของมาวางในตรงนี้ล้อมันก็จะเป็นรอยนี่ไม่มีเขาไม่เคยยุ่งกับมันครับเขาไม่เคยยุ่งกับมันเลยรถยังสวยแบ็คไลท์หลังสวย
ใช่ ถ้าไม่เปิด
มีม่านม่านยังไม่ย้วยเลยอ่ะม่านนี้เอาออกได้นะ ออกไงวะ อย่าไปเอาออกเลยดีกว่าเดี๋ยวแตกเบาะหลังนี่สั่งพับจากตรงนี้ได้นี่
ใช่ปุ๊บ แน่
นี่เห็นไหม เป็นหกสิบสี่สิบ
ค่ะ
เป็นหกสิบสี่สิบได้อ่าก็นั่งสบายขนของยาวๆเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ได้แล้วชิ้นนี้ถอดออกได้นะ ชิ้นม่านนี่ถอดออกได้
สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้หลังรถ
อ่ามันมี power unit ข้างหลัง
นี่ ใช่
มี power unit ข้างหลัง
เอ ซี
อ่า มี power unit ข้างหลังรถสวยทรงดี เฮ้ยรถคันนี้สวย รถคันนี้สวยริ้วรอยมีให้เห็นชัดเจนนะ
นี่
นี่ผมเดินดูมีริ้วรอยนั่นคือการใช้งาน
มีไหม
การใช้ของเขา
โอ้ทำไมหมดทั้งคันน่าสงสัยแล้วถูกไหมอ่ะ
ใช่
มีริ้วรอยหมดนี่ประตูสวยข้างหลังผมว่าไม่มีคนนั่งอ่ะผมดูเบาะหลังให้ไม่มี เบาะหลังยังด้านอยู่เลย ไม่มีไม่มีไม่มี ยังใหม่กริบอยู่เลยข้างหลังผ้าอังคาสวย นะ แมกกาไลท์ดี โอ้ คันนี้สวยคันนี้สวยคันนี้สวยจริงแล้วรถหายากด้วยในตลาด ซีเอ็กซ์ไฟว์
ใช่ค่ะค่อนข้างหายาก
เพราะมันมันแพง พอพอพอมันเล่นรุ่นนี้คนจะเทียบ
ใช่
จ่ายเท่านี้
ค่ะ
ไปเอา พี พี วี ดีกว่า
อ่า
อืม
ได้ใหญ่กว่า แต่มันไม่เหมือนกันนะ มันคนละ category กัน เพราะฉะนั้นนี่มันอยู่ในรถที่ขับง่าย สุภาพสตรีขับได้แม่บ้านขับได้
ก็ได้
ผู้ชายขับได้ ซื้อให้แอนเตอร์ขับก็ขับได้เดี๋ยวก็ต้องซื้อให้แอนเตอร์ขับแล้วอ่าไปไรนั่งขยี้ไปบอกไฟฟ้า
<laughs>
ชอบไงยกขึ้นยกลง
อ่าไปบอกไฟฟ้ายกชอบชอบตรงยกขึ้นยกลงแค่นี้เอง
ยกขึ้นยกลง
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับซอ
หกเก้าแปด
หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน
เก้าหมื่นแปดพันใช่
จัดไฟแนนซ์
ก็สูงสุดเลยได้เครดิตดีฟรีดาวน์
เฮ้ยที่นี่เขาทำแบบราคาต้องเต็มเต็ม maximum ได้
ใช่
อ่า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 
ชอบที่สุดดอกเบี้ยที่นี่
อืม
สองจุดเก้าเก้า
เหมือนป้ายแดง
จริง
ดอกเบี้ยเบามาก
แล้วก็สบาย
ปกติก็ห้าหกบาท
เหมือนเดิม ดาวหน่อยก็ดี
ค่ะ
ไม่ดาวก็ไม่ว่ากัน
ใช่
ใช่
นะครับ แล้วก็คันนี้ประกันชั้นหนึ่งเหลือไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหลือทำทำเถอะทำเถอะ
ทำเถอะใช
ค่ะ
ทำเถอะต้องบอกว่าทำเถอะคุ้มคุ้มผมเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยคิดนะว่าต้องทำประกันชั้นหนึ่ง
่
อ่า
หลังๆมันง่าย
ทำไมอ่ะ
ทำประกันชั้นสามซ่อมเขาแต่เราเนี่ยไม่มีตังค์ซ่อมรถตัวเอง
ใช
ใช่
่
เรายอมเสียสตางค์ดีกว่าถ้ามาทีนิดๆหน่อยๆท่านก็ไม่ต้องเคลมหรอกท่านอย่าไปคิดเยอะ ท่านเก็บประกันไว้แล้วเวลาขายต่อมันคนละเรื่อง
ค่ะ อ่า
ใช่
มันเหมือนนาฬิกามันมีการ์ดมีการ์ด
อืม
เขาเรียกว่ามีประกันชั้นหนึ่งแสดงว่าเต็นท์ก็แบ่งเบาภาระไปส่วนหนึ่งละ
ได้
มันก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นในการขายต่อนะครับแล้วก็ CX-5 เป็นรถที่ดีมากๆสองก็คือออปชั่นมาเต็ม
ใช่
ใครที่ชอบสุนทรีลำโพงมาเป็นแบบแบรนด์เนมเลยเป็นบอส เขาเรียกว่าบอสก็ได้ฮะบอสก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกกันแล้วอะไร
ชอบเลยสวย ยืนรูปอยู่
อันนี้ว่ากูว่าไม่นอนน้อยต้องอะไรสักอย่างอะซอ
<laughs>
เออรถสวยรถสวยขออนุญาตลองได้ไหมฮะ
รถสวยรถสวยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณแจ
คุณแจครับคุณคุณแจมาด้าเนี่ยผมชอบ
อุ้ยน่ารัก เหมาะสำหรับผู้หญิงมากเหมาะสำหรับอะไรมาก
ผมเคยมีมาสด้า
ก็
อ่ะคุณขับ
เหมาะมาก
ให้คุณขับเลย
ไม่ไม่นั่งดีกว่าชอบชอบ
ให้ผมขับอ่ะอ่าผมขออนุญาตนะครับจอนนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เฮ้ยคันนี้สวยมาก CX-5 เป็น all wheel drive
ครับพี่
Skyactiv Technology ซึ่งเป็นรถที่ตอนออกใหม่ๆมาเนี่ยมันอยู่ใน segment เดียวกับ Honda
ค่ะ
ซี อาร์
เอาเว้ย
วี อ่ามันออกอยู่ใน segment เดียวกับ Honda ซี อาร์ วี
ค่ะ
กุญแจเป็น keyless นะครับ สตาร์ทตรงไหนวะอ่า
นั่นแหละ
ข้อจริงๆข้อเสียอย่างหนึ่งนะของรถสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
จะบอกให้ เดี๋ยวกดแอร์ก่อน คือไอ้ปุ่ม push start เนี่ย ช่วยทำให้มันเห็นชัดๆได้ไหม
อ๋อแอบแอบไง
ไอเนี้ย มาอยู่หลังก้านบ้าง
ค่ะ
คันอยู่ข้างล่างบ้าง
อ่า
อี ยู ช่วยกดมีกฎหมายออกมาสักอย่างได้ไหมว่า push start ควรจะอยู่ตรงนี้ที่เดียวกันหมด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ ขึ้นแล้วผมทำอาชีพ car care สตาร์ทไหนวะ เอออะไรอย่างเงี้ยหาลำบากนะครับเข้ามาก็มี multifunction อะไรครบครันของ Mazda เออพวกนั้นแบบสปอร์ตหมุนแบบนี้ก็เหมือน iDrive ไง
ไง
อ่าเหมือน iDrive ของ บี เอ็ม Mazda นี่เขาให้ออปชันมาครบนะครับ แอร์เป็นแบบ Dual
ค่ะ
เป็นแบบแยกโซนได้ โซนนู้นแอนเตอร์นั่งหนาวนม ก็ปรับอุณหภูมิ
หนาวหนาวหนาวนมค่ะ
ให้อุ่นขึ้นมา ฝั่งผมก็ชอบเย็นๆ
อ่า
ผมชอบกลัวเน่า
ค่ะ
ก็เปิดเย็นเจี๊ยบเลย
อ่า
กระจกหลังให้แบบตัดแสงออโต้
ค่ะ
อ่าตัดแสงออโต้นะครับ ตัวรถภายในเป็นสีดำซึ่งผมชอบถ้าส่วนตัวผมผมชอบคันนี้มากับเบรกมือไฟฟ้า
อยากรู้ไงก็ดูอยู่
เฮ้ย Enter ต้องซื้อเพราะว่าอย่างเงี้ยออกกองออกกอง Enter สบายเลย Enter Society เนี่ยสบายเลย
สบาย เออ ออกกล้องค่ะ
เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า
อ่า
ถือว่าสมราคา
ค่ะ
อ่าสมราคายุคนี้มันต้องเบรกมืออย่างนี้แล้วครับเบรกมือต้องเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแล้วเก๊ไปอะไรตัวเปิดไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้คืออะไร
ติดครับอันนี้เป็น home หน้าจอไงเป็นมัลติมีเดียนี่ไง
อ๋อโฮมหน้าจอ นี่
Navigator กดเข้าไปปึ้งใช้งานเอ้ย
แน่
อ่าใช้งานได้ใช้งานได้ ใช้งานได้กด home อีกทีดูโหมดใช้งานได้อีกไหม
ค่ะ
เป็น
เสียงความบันเทิง
ความบันเทิง อ่าเข้าได้ต่อไป
อีก
ก็ไปดูนี่ setting ได้ไหม
setting
ได้อ่ามีอัปเดตแล้วก็มีคีย์ลัด
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปใน home ก็กด Navigator ก็มาเลยหรือจะเข้าไปเสียงก็กดที่รูปตัวโน้ตก็เป็นตัวนั้นเลยเลยเสียงเร่งตรงนี้ว่ะ
อืม ค่ะ แล้วดาวอ่ะ
แปลกไหม
เออ
ธรรมดามันจะชอบอยู่ตรงนี้นะ
อ่าใช่
ตอนนี้เสียงมาอยู่ตรงนี้คือแปลว่าเราขับรถ
ถนัดมือ
มันจะอยู่เราไม่ต้องไปมองไง
อ่าไม่ต้องหาแล้ว
เราแค่อ่าเราแค่คำคำ
คำคำเอารูปรูปคำคำ
อ่าพอคำคำเอ๊ะ
มันมันต้องรูปก่อนปะรูปรูป
ใช่ต้องรูปต้องรูปหัวอ่าใช่แล้วก็คำคำ
รูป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 อ่าแล้วก็คำ
คำคำ
เพราะปุ่มแต่ละปุ่มมันไม่เหมือนกันแม่พี่พี่ก็รูปเพลินเชีย
อ่า คำคำไป
เออแล้วแล้วอะไรนี่คืออะไรอยากรู้
ใช้บริตด้วย
ก็กดสินะ favorite รายการโปรดคลื่นวิทยุอันนี้ก็คือกดปุ่ม
อ่าใช่ใช่ อืม
back
ค่ะ
อ่าเกียร์เป็นแบบเหมือนที่ผมบอกยังชอบอยู่
อ่า
ดึงลงคือ
ค่ะ
up เกียร์ขึ้น
นี่
ผลักขึ้นคือ down เกียร์ลง
ค่ะ
อ่าคันนี้ขึ้นมาสิ่งที่เจอคือรถคันนี้ฟ้องว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถคันนี้ทาง Top สิบเพิ่งซื้อมาฮะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวเขาจะจัดการระบบนี้ให้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วพอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันก็ต้องมันมันต้องใช้นี่ด้วย
มันก็จะหาย อะไรคะ
มันต้องใช้ตัว โอ บี ดี
โอ บี ดี
ล้าง
แจ้งว่าล้างแล้วนะจ๊ะ
ล้างข้อมูลเปลี่ยนข้อมูลไปแล้วนะครับรถสมัยใหม่คันนี้มี
ค่ะ
iStop ก็คือถ้าผมกดเหรอ
กดสิ
ผมกดก่อนนะ
จอดติดไฟแดง
อ่าผมกดปึ๊บรถติดจอด
เดี๋ยวมันก็จะตัด
ใช้ ใช้งานได้ไหม
ได้แต่มันต้องรอ
เราจะรอจนกว่ามันจะใช้ได้
รอ
เราก็ต้องลองไง <laughs> มันไม่ขนาดนั้น ไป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 
มันต้องใช้เวลานานหน่อยนึงใช้เวลาหน่อยนึง
อ๋อ
นะครับ iStop ยังมี
อ่ะ
Lane Change มี
ค่ะ
กดทุกโหมดเลย Lane Change สัญญาณ
ค่ะ
อ่า Lane Change ผมเปิดแล้ว การรถเข้ามาใกล้กดแล้ว Traction Off ได้ไหมได้
อ่าใช้ได้
Traction Off ก็คือถ้าเรากด Off อย่างนี้คือรถเนี่ย พร้อมตะกุยเลยเพราะมันเป็น All Wheel Drive เวลาท่านเข้าป่าฝ่าดงนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
ไปตั้งแคมป์กับลูกลูกลูก
ค่ะ
เจอโคลนถ้าเกิดท่านเปิด traction มันจะไม่ยอมให้ตะกุยแต่ถ้าเกิดกด
ค่ะ
traction off ออกมันจะยอมให้ท่านตะกุยละ นะครับถือว่าโอเค แล้วก็มีเซ็ตค่าลมยางอ่อนแสดงว่าล้อเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกว่ายางของรุ่นนี้มันต้องเป็นยางจำเพาะเจาะจงของมันเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ยางโตโยไทเท่านั้น
อืม
ที่ผมรู้มา
เอาเป็น โออี
อืม
เลย
อ่ามันเป็น โอ อี ของ Mazda ตัวนี้เลย แล้วมีที่โตโยไทที่เดียว
ที่เดียวเท่านั้น
มันจะต้องมีเซ็นเซอร์วัดลมยาง pressure อยู่ที่ตัวจุ๊บลม
ค่ะ อืม
ลมอ่อนลมไม่อ่อนลมมันจะแจ้งสถานะขึ้นมาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี Cruise Control มี Info ด้วยนะ Info ตอนนี้น้ำมันวิ่งได้อีก หกสิบห้า ยังใช้ได้อยู่หน้าจอแสดงผลค่าน้ำมันเป็นแบบดิจิตอล
อ่ะ ค่ะ
อ่าวัดอุณหภูมิด้านนอกนะครับ มี warning ขึ้นมาเขาบอกให้กด Info ทีนึงอ่าก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่ผมให้ท่านผู้ชมดูรถเพิ่งเข้ามา
อืม
เจ๊เจ๊บอกให้เล่นได้เลยอ่าแล้วก็เดี๋ยวกด back ก่อนนะ กล้องบังนะอ่ากล้องบังกด back ออกมา ไม่ใช่ back อันนี้ อ๋อ กด info คือ back โอเค
อ๋อ
กดขึ้นไป อันนี้อยู่ในเลน
ค่ะ
ก็มีเซ็นเซอร์จับเส้นถนนนะครับ
อ่าจับ
แล้วก็มีค่าของ speed ความเร็วเฉลี่ย แล้วก็มี consumption ก็คือการอัตราการกินน้ำมันการสิ้นเปลือง
อืม
นะครับ แล้วก็มี average เฉลี่ยอะไรต่างๆ ก็เหมือนรถทั่วไปนะครับที่ที่ใช้งานในปัจจุบันนะครับ คราวนี้เรามาฟังเสียงเครื่องเสียง Bose กันบ้าง เพราะว่าเครื่องเสียงที่ให้มาถือว่า Mazda จัดเต็มจัดหนัก ส่วนใหญ่รถยนต์ทั่วไปปัจจุบันก็เสียงเครื่องเสียงดีอยู่แล้วนะ
ใช่
แต่นี่คือเครื่องเสียงแบบพรีเมียม รู้จักไหมยี่ห้อนี้ นักเล่นเครื่องเสียงเขาเล่นกัน B O S E ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยิน เพราะติดลิขสิทธิ์
ค่ะ
แต่เราจะฟังกันอยู่ในรถ
อ่า
ตอนนี้ก็ตัดเสียงออกไปแล้วกัน ได้ไหมตูน
ค่ะ ได้
ฟังเสียงกันหน่อยว่า Bose ลำโพงแตกไหม
อันนี้ไม่ชัดอะพี่
เสียงดี
แอนว่าเป็นที่คลื่นแล้วแหละ เออ
Public that the regulations were put in place for their own
เฮ้ย
ใส่กิ้งเลย อ่ะ
protection to prevent a second wave of the coronavirus pandemic and to protect the kingdom's economy.
อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก
Furthermore, the spokesperson stated that people are allowed
ทำไมเวลาเราจะลอง เครื่องเสียงนะ ทำไมเวลาเราจะลองรถลองเครื่องเสียง
เออ
มันต้องติดติดเวลาอย่างนี้ตลอดนะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรดีแล้วไง
มันต้องติดแบบเวลาท่วนตลอดเวลาข่าวอะ
and six respectively. However, he urged Buddhist faithful to hold their activities via the Thaisana online platform and to avoid
พบประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะกว่าสอง
อ่า
ล้านคนต่อเที่ยว สูงกว่าประมาณการ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นสิบ
นี่ที่เราจอดกันคือฟังข่าวใช่ไหมคะ
ขออภัยครับเกิดขึ้นห้าสิบสี่ ครั้ง เสียชีวิตเก้าราย
มันต้องลอง มันต้องลองมันต้องลอง
คุณธนนชัยกุลสิงห์รายงานครับ
with H I V by the Cuban authorities whilst in jail
ไม่ต้อง ลองแล้ว
<laughs>
was set to address the session in Geneva.
ข่าวก็ไม่เลิกเลย อะไรอะไร
ช่วงล่างดีไหม
แต่แต่เดี๋ยวนี้ผมชอบอย่างหนึ่ง
ก็ ทำไมคะ
ความฮา ถือว่าเปิดเพลง
Cuba and other nations immediately
สบายๆครับคืนนี้กันไปเลยนะฮะ
was discussing human
มีปุ่มมี
<laughs>
เฮ้ยแต่นี้มันไม่มีนะมึงเออแต่นี้มันไม่มีนะมึงอ่าจะชนกันตายแล้วจะป้าอ่าในตลาดรถช่วงล่างดีครับ
เออเออ ค่ะ
พวงมาลัยตอบสนองดีเพราะพวงมาลัยนี้เป็นปัญหาใหญ่ของ
พวงมาลัยนี่ไหม
Mazda เรื่อง rack
ค่ะ
เพราะมันเป็น rack ไฟฟ้า
อ่า
นะครับไม่มีอาการหน่วงหรืออาการไม่มีเลยไม่มีเลย
แล้วตอนนี้มีไหม
ไม่มีอาการหน่วงไม่มีอาการตึงมือไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ตัวคันนี้ถือว่าโอเคมาก
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่เปิดมาเร้าใจสุดๆกี่บาทนะเอนเตอร์
ใช่ค่ะ หกเก้าแปด
หกแสนก็ออกห้าง
ปีสองพันสิบเจ็ด
ออกห้างเป็นล้าน
ออกห้าง
เนี่ยคันเนี้ย
ค่ะ
ออกออกห้างต้องมี
เป็นล้าน
ออก
ต้องมีล้านกว่าด้วย
ออกห้างหลักล้าน
ต้องมีล้านกว่าด้วย
หน้าร้านหลักแสนค่ะ
นะครับแล้ว Mazda ตอนนี้ตีตลาดในประเทศไทย แล้วก็ถือว่าเป็นรถยี่ห้อหนึ่งที่ให้ออปชั่นครบ
ค่ะ
อีกหนึ่งเจ้าเลยนะครับ ให้ออปชั่นล้นเหลือเลย
แล้วที่สำคัญผ่อนเบามากพี่โก้คะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
นะครับ อืม
บาทเท่านั้นแปดสิบสี่
อืม
งวด ดอกเบี้ยก็ถูกมากถูกอย่างกับป้ายแดงเลยนะคะสองจุดเก้าเก้า
ถูก
หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน
ถูก
แล้วแต่คุณเลย
ถูก
นี่
นี่ผมขับให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างดี
ช่วงล่างดีไหมดี ดีมาก
มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้มันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ
นั่งสบายอะ
ดู
รู้สึกแบบว่าไม่เวียนหัวไม่มึน
มันจะเกาะถนน
ใช่ค่ะ
อ่าข้างหลังนั่งสบาย Mazda ดีไซน์หลังนะค่อนข้างสบาย
ค่ะ
แล้วก็ Mazda จะเป็นรถยี่ห้อหนึ่งที่ดีไซน์ position ของการนั่งเกือบเกือบสปอร์ตหน่อย เบาะจะมีตรงรับตรงเอว ถ้าเป็นเบาะคนขับคนนั่งหน้า อ่า มันมีรับเอว มีรับสะโพกนะครับ
ค่ะ
Mazda จะเป็น เหมือนสโลแกนเขาว่า zoom zoom อ่ะ
กระชับ
อ่า คือขับสนุกขึ้น คือคำแล้วมันขับแล้วมันเร้าใจมี performance ภายในก็สีดำออกแนวสปอร์ตทึมๆ
ค่ะ
ทึบๆ นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่าย ก็อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ หรือสนใจรถคันอื่นๆที่เราเคยรีวิวกันไปของ Top สิบ
ค่ะ
Garage กรุณาโทรเช็คกันก่อน
อ่า
ว่ารถยังอยู่ไหม ถ้ารถอยู่ท่านเข้ามาดู แต่ผมเชื่อมั่นว่าไม่อยู่หลายคันละ
ใช่ค่ะ
เพราะรถสวยจริงๆ ต้องบอกว่าคัดรถมาได้ดีมากๆ
ค่ะ
คันนี้เป็นเหมาะสมสำหรับสุภาพสตรีที่เพิ่งหารถคันใหม่
ค่ะ
ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ กับเศรษฐกิจแบบนี้ ตัวเลือกนี้โอเคเลย ไม่อายใครด้วยเวลาขับไปเจอสังคม ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณเต็นท์ Top สิบ Garage นะครับ
เทนกาลา
ที่ให้พวกเรามารีวิวกันอีกแล้ว ถือว่ารถคุณภาพสูงคุณภาพดี
ค่ะแล้วน้องแอนขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับบางคนไม่ชอบไม่กล้าโทรคุยหรือจะ
ทุกทุกคัน อืม อืม
add ไลน์ก็ได้นะคะ
อืม
at top ten garage อย่าลืมมี
อืม
at ด้วยนะ top ten garage เลยนี่
อ่า เข้าไปไลน์คุยกันซอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ทีมงาน
นายใหญ่ทีมงานเขารอตอบคำถามท่านอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วย
นี่
เดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างนี้ให้ Facebook ปึ๊บขึ้นมาท่านก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ
ด้านล่างเลย
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกับการรีวิวใหม่ของเต็นท์
ค่ะ
Top สิบ Garage ได้ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Ahora es ella la que pone la regla en la casa. <laughs> Eloy, Little Genius.